ต้องดีกว่า ถ้าเรารวมใจกัน
กรมประชาสัมพันธ์ขอเชิญร่วมงานคืนความสุขให้ประชาชน ร่วมฟังและขับร้องเพลงดนตรีในสวน ทุกวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา 16:30 น.เป็นต้นไป ณ หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์ ซอยอารีสัมพันธ์
ต่างกันไม่เป็นไร หากใจคิดดี
สวัสดีครับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมง 11 นาฬิกานะครับที่จังหวัดปัตตานีเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุโจมตีฐานปฏิบัติการของทหารเมื่อปี 2554 ได้ 1 คนแล้วนะครับแต่เบื้องต้นนั้นยังให้การปฏิเสธครับ หลังจากได้รับรายงานจากสายข่าวว่าพบผู้ต้องสงสัยตามหมายจับคดีความมั่นคงเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ตำบลท่ากำชำอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเมื่อคืนนี้นะครับพันตำรวจเอกมานิตยิ้มซ้ายผู้กำกับการสถานีตำรวจหนองจิกจึงนำกำลังตำรวจทหารและฝ่ายปกครองประมาณ 50 นายเข้าปิดล้อมตรวจค้นบ้านเลขที่ 34 หมู่ที่ 2 ตำบลท่ากำชำและควบคุมตัวนายหาสันสะแตนะครับผู้ต้องหาที่มีหมายจับในข้อหาร่วมกันก่อเหตุโดยใช้อาวุธสงครามบุกเข้าโจมตีฐานปฏิบัติการชุดพัฒนาสันติ 421 และฐานปฏิบัติการทหารพรานที่ 4213 ในพื้นที่หมู่ที่ 1 เกาะแลหนังนะครับอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2554 โดยก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมผู้ร่วมก่อเหตุได้แล้ว 8 คน ซึ่งจากการสืบสวนทราบว่านายหาสันเป็นแนวร่วมระดับสั่งการแต่เบื้องต้นยังให้การปฏิเสธจึงได้ทำการตรวจ DNA เพื่อมาเปรียบเทียบกับหลักฐานในที่เกิดเหตุ ทางด้านจังหวัดยะลานายเดชรัตน์ สิมสิรินะครับผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเรียกประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการอำเภอเบตงเพื่อสรุปเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดหน้าโรงแรมฮอลิเดย์ฮิลล์เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมารวมทั้งประเมินความเสียหายของทรัพย์สินเพื่อเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบพร้อมกันนี้ได้กำชับให้เพิ่มการตรวจสอบและรักษาความปลอดภัยเส้นทางเข้าเมืองเบตงโดยการขยายจุดตรวจออกไปด้วยครับ เกิดน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ทางภาคตะวันตกของเยอรมันนะครับหลังจากที่ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องครับ ชาวบ้านในเมืองบรอนนะครับทางตะวันตกของเยอรมันครับต้องเดือดร้อนอย่างหนักหลังเกิดน้ำท่วมฉับพลันเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องจนทำให้ฝายกั้นน้ำริมคลองพังทลาย เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครต้องช่วยกันสูบน้ำออกจากพื้นที่ล่าสุดนั้นยังไม่มีรายงานความเสียหายรุนแรงนะครับ ด้านนักอุตุนิยมวิทยากล่าวว่าพายุฤดูร้อนที่พัดปกคลุมเยอรมันในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาส่งผลให้เกิดฝนตกหนักมากกว่าปกติถึง 5 เท่าเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนๆครับ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมง 11 นาฬิกานะครับติดตามข่าวได้ครั้งภาคเที่ยง 12 นาฬิกาสวัสดีครับ
ทุกๆอย่างที่ยึดถือว่าเป็นของ